สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า วิธีการตักฝ้าออกจาก กล่องโฟมปลูกผักสลัดนั้นตักแบบไหน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ฝ้ามันก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมอธิบายดีกว่าว่าเป็นยังไง แล้วทีนี้การตักบางทีเราใช้วัสดุตักไปฝ้าจะแตก ซึ่งตรงนี้ก็จะยากนิดนึง แต่สำหรับวิธีการของผมนั้นก็ค่อนข้างจะง่ายครับ ในส่วนตรงนี้ ส่วนฝ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยในส่วนของผมนะครับ ก็จะเกิดขึ้นเพราะว่า เวลาผมปลูกกับน้ำประปาหรือน้ำบาดาลบางที่เนี่ยก็จะมีฝ้าขึ้นบ้าง เวลาใส่ปุ๋ยเสร็จ ซึ่งน้ำประปาเนี่ยบางทีเรามีการพักน้ำแล้ว ถึงขนาดพักน้ำแล้วก็ตามครับก็ยัง มีฝ้าขึ้น เพราะว่าบางทีอย่างผมอยู่บ้านนอกเนาะ อารมณ์ที่เขาอยากจะใส่คลอรีนเยอะเขาก็ใส่คลอรีนเยอะ บางอารมณ์เขาไม่ใส่คลอรีนก็ไม่มีคลอรีน เวลามีคลอรีนเยอะก็จะมีฝ้า เนื่องจากผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งตรงนี้มาเนี่ย ฤดูฝนปีนี้ปี 66 ก็จะเป็นฝนตกครั้งที่ 5 ของผม ซึ่งปัญหาฝ้า ก็สำหรับผมก็ ไม่แปลกหรอกนะครับ ก็มีเจอในช่วงแรกๆก็เจอเยอะอยู่ครับ เพราะว่าที่บ้านปลูกที่ไม่ใช่บ้านสวนนะครับ ที่ตัวในตัวหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็น น้ำประปา ซึ่งลูกสวนหลายคนก็ปลูกน้ำประปาครับ อยู่ในตัวเมืองกัน ในหมู่บ้านในเรื่องต่างๆ ตรงนี้เดี๋ยวผมพามาดูครับว่าตักออกยังไง เพราะว่าผมทำผักไฮโดรผมไม่มีการวัดค่าน้ำวัดค่าปุ๋ย ผมใช้น้ำธรรมชาติ น้ำประปาน้ำบาดาล ซึ่งบางที่ก็จะต้องมีฝ้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะใช้วิธีการพักน้ำแต่ผมบอกเลยนะครับว่าการพักน้ำมันก็ไม่ได้ผล 100% หรอกครับ เพราะว่าบางทีถึงจะพักก็ตามมันก็จะมีฝ้าขึ้นมา หรือบางคนฝ้าเยอะตักแล้วก็ยังมีอีก หรือตักฝ้าแตกมาดูครับขออนุญาตสับกล้อง เพื่อนๆที่ดูคลิปผมก็จะคุ้นกับโรงนี้มากเพราะว่ามันอยู่ ข้างตัว บ้านตรงนี้ผมก็จะลงมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูโรงไกลๆผมก็ขี้เกียจเดินพอผมเก็บผักเสร็จผมก็จะทำคลิปให้ดู มาดูครับฝ้า นี่ พอดีปกติไม่เป็นนะครับ ช่วงนี้มีฝ้าแบบนี้ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราตักออกนี่จะแตกแล้วก็ไม่ออก ผมใช้ตัวนี้ครับเนี่ยฟองน้ำ แบบนี้เลย ปาดมาอย่างเงี้ย ปื๊ดเห็นไหมครับ ความแตกต่างข้างหน้าข้างหลัง พอดีมือเดียวเนาะถ้าสองมือเนี่ยเขาจะไม่มีเล็ดลอดเลย ปาดออกแบบนี้นี่ฮะ เขาก็ติดมา อันนี้ปาดซ้ำก็ได้ นี่ครับ นี่ต้อนมาเหมือนต้อนวัวต้อนเป็ดเลย ฟองน้ำปาดฝ้า จะง่ายกว่าครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เลย ส่วนจริงๆแล้วเนี่ย ปกติผมปลูกที่สวนเนี่ยจะไม่มีฝ้านะครับ แต่ว่าพอดีช่วงนี้เนี่ย ผมเปิดฝาไว้นาน ไอ้ฝากล่องปลูกเนี่ยเติมน้ำไว้นาน โดนแดดนาน มันก็เลยมีฝ้า ผมคิดแบบนั้นนะ เพราะผมไม่มีเครื่องมือวัด ตัวนี้ก็มี เดี๋ยวปาดให้ดูอีกทีนึง จริงๆถ้าขึ้นฝ้าน้อยๆเนี่ยผมไม่ปาดนะครับ เมื่อกี้ผมปาดฝั่งนี้เนาะ จริงๆปาดเสร็จก็ต้องล้างแล้วก็มาปาดใหม่ มันจะง่าย เนี่ยวางไปแบบนี้ครับ นี่ดันมาเนี่ยเขาก็จะย่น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 มา ส่วนด้านหลังมันก็จะมีเล็ดลอดบ้างตรงนี้ เราค่อยปาดซ้ำได้ อย่างนี้ครับ นี่ เก็บฝ้าไว้ได้ ถ้าไม่ปาดได้ไหม ได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่ผิดกฎหมายหรอก แต่ว่าผักเราจะโตช้า เนื่องจากว่าฝ้าพวกนี้เนี่ยฮะ เขาจะไปอุดตันรูของรากผักสลัดของเรา ก็จะทำให้ผักโตช้า แค่นี้เลยครับ ปาดฝ้าออก ง่ายๆอย่างนี้ครับ ใช้ฟองน้ำจะง่ายกว่าวัสดุอื่น เพราะวัสดุอื่นเนี่ย อันนี้ผมเติมปุ๋ยยังไม่หมด พอดีปุ๋ยผม <laughs> ไม่ได้ถือมาจากที่บ้าน เลยเติมถึงตรงนี้ เปิดให้ดู ดูสภาพน้ำผมนะ คุณคลาก คุณคลักเลยเนี่ย แบบนี้เลย <laughs> สภาพน้ำแย่มาก ก็แบบนี้เลยครับ วิธีการทำของผม ปาดฝ้าออกง่ายๆ ทำง่ายๆอย่างนี้เลย ตัวนี้ไม่ค่อยมีฝ้า ก็ไม่ต้องปาด ฝ้าไม่เยอะแค่นี้ ไม่ต้องปาดก็ได้ครับ ผมทำง่ายๆอยู่แล้ว ถ้ามันหนาจริงๆอ่ะ บางเพื่อนๆบางคนปาดฝ้าแล้วก็ยังมาอีก ตัวนี้หลุดบ่อยจัง ใช้มา5ปีแล้วเนาะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ส่วนวิธีการของผม ผมจะทำนี้ครับ ผมจะจิกโฟมตรงนี้ออกมา มือเดียวเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ยากหน่อย นี่ เสียบไว้แค่เนี้ย อยู่แล้วครับ แค่นี้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรมากมาย จิกไปใส่เลย ปีหนึ่ง12 ครั้งก็จิกมาแค่นี้ อีกปี 2 ปี 3 ปี อันนี้ก็พังพอดี ไม่เป็นไร แค่นี้ครับ อยู่แล้ว สำหรับตัวกระถางที่หลวม เพราะผมซื้อกระถางถ้วยปลูกเนี่ย ผมไม่ได้เอาตัวด้านบนที่เขาใหญ่ เพราะว่าถ้าใหญ่ ถ้าตัวด้านบนบานเนี่ย มันก็จะง่าย เพราะเขาจะปีนขอบตรงนี้อยู่ได้ แต่ผมใช้แบบนี้ ผมจะเน้นตรงเนี้ยรูใหญ่ๆครับ เพราะว่ารากเขาจะได้ออกมาได้ดี ในส่วนตรงนี้ แล้วเวลาปลูก เพื่อนๆหลายคนจะเติมน้ำแค่ก้นกระถาง เติมแค่ก้นกระถางรากจะออกมาแค่นี้แล้วก็ไปบานข้างล่างเหมือนกระโปรง ผมเติมเต็มเลยนะครับ เติมเต็มเลย เดี๋ยวผมเอาให้พาดู ตรงไหนเนาะชัดหน่อย อ่ะนี่ กล้องผมไม่ชัดเนาะผมพยายามซูมให้นี่ชัดแล้ว เห็นไหมครับน้ำอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งเนี่ยมันจะอมฟองน้ำเลย เวลารากออกเขาจะได้ออกเหมือนพู่กันสวยๆรากสวยต้นโตสวยแน่นอนครับในส่วนตรงนี้ปรับใช้เอานะครับ ไม่ยากทำผักไฮโดร มีฝ้าปาดฝ้าออกปาดแล้วยังมีปาดซ้ำอีกทีก็ได้ครับ ผมเคยเจอลูกสวนคนหนึ่ง ปาดซ้ำถึง3รอบเลย เพราะว่าฝ้าหนักมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ปลูกมีขายเติมปุ๋ยครั้งเดียวครับ ไม่ต้องเติมซ้ำ ส่วนฟองน้ำ ที่มีฝ้าก็นี่ เอามาบีบๆกับน้ำเปล่า แค่นี้ครับ ตากไว้อันนี้คือฟองน้ำที่ผมจะ คีบเมล็ดพันธุ์ลงผมก็จะตัดเองแบบนี้ครับผมจะใช้ฟองน้ำ20 บาทในการตัด เพราะผมไม่ใช้ฟองน้ำสำเร็จรูป ผมจะตัวไหนประหยัดต้นทุนได้ผมประหยัดครับผมทำ เพราะว่า รายละเอียดต่างๆการที่เราจะได้กำไรสูงสุดนั้นก็คือเราต้องลด ต้นทุนลดตัวคอสให้ได้มากที่สุดกำไรเราก็จะสูงสุด ถ้าลดต้นทุนไม่ได้กำไรก็จะน้อย อันไหนลดได้ลดครับผมใช้วิธีนี้ผมจะเซฟให้ได้มากที่สุดเพื่อผลกำไรของผม ผมไม่เน้นเอาสะดวกที่จ่ายเน้นเอาสะดวกที่ทำ แต่สะดวกจ่ายไม่เอาครับผม เสียดายในส่วนตรงนี้อ่ะดูไปปรับใช้เอานะครับก็ไม่มีอะไรมากทำผักไฮโดรส่วนเพื่อนคนใดทำผักไฮโดรอยู่ มีปัญหาเจอปัญหาก็ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างหลังคลิปที่ผมทำคลิปผักสลัดนะทุกคลิปเลย แอดไลน์มาคุยกันได้ ไม่ใช่ว่าต้องซื้อของผมแล้วถามนะไม่ต้องซื้อของผมหรอก คุยกันได้ถามกันได้ถามไถ่ไปปรับใช้เอาในส่วนตรงนี้ หรือเพื่อนๆคนใดกำลังอยากจะทำ ไม่มีเมล็ดพันธุ์กับปุ๋ยทางสวนก็จะมี พอจะมีแบ่งไปให้ปลูกไปให้ลองใช้กันได้ไม่ต้องถามกล่องโฟมนะครับ ไม่มีครับมีแค่ปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์แค่นั้นส่วนปลูกไปแล้วต้นยืดไม่โตอะไรยังไงโทรมาถามครับเพราะว่าถ้าได้ปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ย นอกนั้น ปรับใช้เอาได้ครับอย่างแสงไม่พอแสงมากเกินไป อะไรแบบไหนเติมปุ๋ยลดปุ๋ย โทรปรึกษาโทรคุยกันได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ